สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าร่วมแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน การบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ และการไม่จดทะเบียนให้ถูกต้องของธุรกิจโรงแรมในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ช่วงหลายปีที่ผ่านมา น่านประกอบธุรกิจโรงแรมที่พักเป็นจำนวนมาก และหลายกิจการประกอบกิจการโดยไม่ได้ขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมเป็นจำนวนหลายแห่ง และยังมีการบุกรุกพื้นที่ผืนป่า เพื่อประกอบธุรกิจโรงแรม มีการส่งเสียงดังรบกวนประชาชนในพื้นที่ จากปัญหาที่เกิดขึ้น ผู้ตรวจการแผ่นดินได้เห็นชอบให้รับเรื่องร้องเรียนไว้พิจารณาและสืบหาข้อเท็จจริง โดยได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงจังหวัดน่าน เทศบาลตำบลบ่อเกลือ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่าน และสถานีตำรวจภูธรบ่อเกลือ ชี้แจงข้อเท็จจริง และส่งเอกสารหลักฐานเพื่อประกอบพิจารณาเรื่องร้องเรียนดังกล่าว
กรณีที่มีการก่อสร้างรีสอร์ทในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดน่านเนี่ย ต้องเรียนว่าเราได้ให้ทางกรมนเนี่ยเป็นแกนหลักในการเข้าไปบูรณาการในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะเรามีการออกตรวจสอบนะครับ เราเน้นในพื้นที่ที่มีการล่อแหลม2ที่ก่อนเป็นจุดนำร่องก็คือที่บ้านสปันที่อำเภอบ่อเกลือ แล้วก็ที่บ้านสกาดอำเภอปัวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีมติในที่ประชุมนะครับว่า พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับตามพรบป่าสงวน 2507 เนี่ยให้ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มอบหมายให้นายวทัญญูทิพยมนทารองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน และคณะจัดประชุมร่วมกับหน่วยงานราชการและส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามการแก้ไขกรณีปัญหาการประกอบกิจการโรงแรมในเขตอุทยานแห่งชาติ และปัญหาเรื่องอื่นๆ ซึ่งเป็นเหตุให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือได้รับความเดือดร้อน
เรื่องร้องเรียน ที่สำนักงานผู้ตรวจการได้รับนะครับ ในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือตำบลดงพญาบ้านสะปานแห่งนี้เนี่ยในการลงพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย ก็ทราบว่าทางจังหวัดเองนะครับโดยผู้ว่าจังหวัดเนี่ยนะครับ ท่านวิบูลย์แววบัณฑิตเนี่ยก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างเป็นองค์รวมดูทั้งระบบนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อจะทำให้การท่องเที่ยวของบ้านสะปันตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือแห่งนี้มีการพัฒนาท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ
ทั้งนี้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ร่วมกับจังหวัดน่าน อาทิ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคส่วนต่างๆ ตรวจตราการสร้างรีสอร์ทเพื่อป้องกันมิให้มีการบุกรุกพื้นที่ผืนป่า จัดทำข้อบังคับและมาตรการต่างๆ รวมทั้งประชาสัมพันธ์การขับขี่ยานพาหนะไม่ให้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่อีกด้วย